สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกคน วันนี้น้อง Buakaw ก็จะมาพาพี่ๆ ไปดูในตลาดนะคะ ในกาดหลวงของเชียงตุงนะคะ ในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเชียงตุงนะคะ ว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในตลาดนะคะ อันนี้คือเขาก็กำลังสร้างตลาดใหม่นะคะ หรือว่าห้างนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องก็มาถึงในตลาดแล้วนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันที่ตลาดเยอะเลยค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ในตลาดนะคะ ในกาดหลวงของเชียงตุงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีขายทุกอย่างเลยนะคะ ในกาดหลวงของเชียงตุงนะคะ ไม่ว่าจะของแพงหรือว่าของที่ถูกนะคะ มันก็มีนะคะ มีขายแบบหลายยี่ห้อนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางนี้ก่อนนะคะ สองฝั่งทางก็จะมีร้านค้านะคะ ขายเสื้อผ้าบ้าง ขายของบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เสื้อผ้าก็มีด้วย แบบนี้เลยนะคะ ขาย นี่ก็มีด้วยนะคะ ขายผ้า แล้วก็ขาย มีร้านด้วยนะคะ ที่นู่นเขาเรียกว่าชาใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวจากไทยมักจะมาซื้อชาจากตรงนี้ไปฝากที่ไทยนะคะ เอาใช้เป็นของฝากนะคะ นี่นะคะ ของที่เขาขายก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือสองฝั่งข้างทางนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องจะหันไปทางนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ร้อน วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ คนที่เข้ามาในตลาดก็ต้องมีผ้าปิดปากมาด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่ให้เข้าในตลาดนะคะ มีขายทุกอย่างนะคะ อันนี้ร้านยา เดี๋ยวไปซื้อยาบันนะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อยาให้ลูกสาวก่อนนะคะ นี่นะคะ เงินไทยเหมือนนี่พันไหนกะหือมะ อ๋อ 1,000 บาท ยอดเงินไทยวันนี้ 41,100 นะคะ นี่เลยนะคะ นี่น้องก็จะต้องไปซื้อยานะคะ เพราะช่วงนี้เป็นหวัดนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อยานะคะ อันนี้คือร้านค้าที่ในตลาดของเชียงตุงนะคะ ในกาดหลวงของเชียงตุงเลยนะคะเนี่ย ดูนะ นี่เลยนะคะ ร้านค้า อ๋อ เท่าไหร่ยาทิฟฟี่มีอยู่วะ
ยาทิฟฟี่อันเนาะ เดี๋ยวทำตัว
ของลูกอ่อน อ๋อ อันนั้น ยาทิฟฟี่ ทิฟฟี่น้ำ อันใหญ่ก็คือมั่ว
อันใหญ่นี่ กูที่ทิฟฟี่เนาะ อันใหญ่อะ ท่องเที่ยว
1500 ก็ได้อยู่เยอะเนาะ อ๋อ นั่นก็เอาขวดนึง
อ๋อ อันใหญ่ อันใหญ่เนาะพี่
เออ เอาอันใหญ่
เอากล้องแค่
เอากล้องเลย นี่นะคะ ทิฟฟี่น้ำขวดหนึ่งราคา 1,600 จ๊าดนะคะ จ่ายไป 2,000 ทอนมา 400 จ๊าดนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ นี่นะคะ สังเกตว่าช่วงนี้คนจะมาซื้อยากันเยอะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนนะคะ ก็เลยมาซื้อยากันเยอะนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ สองข้างทางก็มีร้านค้าทั้งหมดเลยนะคะ นี่เท่าไหร่ช่างอะ ผู้คนก็ยังทยอยกันมาอยู่นะคะเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ แดดก็ร้อนมากเลยนะคะวันนี้ หมากซุกอันนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นหมากอีช่างนี่นะ หมากโอ้ อ๋อ หมากโอ้เมืองแข ก็ว่ามันเคยหัน อ๋อ เป็นส้มโอนะคะ น้องไม่เคยเห็นส้มโอที่มีเปลือกขาวๆ แบบนั้นมาก่อนเลยนะคะ ก็เลยถามว่ามันคืออะไรนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะขายแบบนี้นะคะ จะขายแบบข้าวแกงนะคะ ซอยนี้จะเป็นข้าวแกงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
9 นาฬิกาแอม
จะมีข้าวแกงแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะ มีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่นะคะ เราจะพาไปดูที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ พาไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาทำลูกชิ้น น่าจะทำเสร็จแล้วมั้งคะ นี่ไงคะ ลูกชิ้นเขาทำเสร็จแล้ว เรามาช้าไป เขาทำเสร็จหมดแล้วเนาะ นี่นะคะ ซอยนี้ก็จะมีของกินนะคะ เยอะเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ซอยนี้จะมีแบบเสื้อผ้าเด็กๆ นิดนึง แล้วก็เครื่องกิน อุ้ย มีกาบด้วย มิดอันนี้ขายจื้อหือนี่นะ ของร้านไม่ตอบ เจ้าของร้านเขาไม่ตอบค่ะ ว่าจะถามราคา นี่นะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูซอยที่มีเสื้อผ้าแบบหรูๆนะคะ อันนี้ก็คือร้านค้ากระเป๋านะคะเนี่ย ที่เป็นกระเป๋า ที่นี่ด้วยนะคะ ที่เป็นร้านค้าที่เป็นเสื้อผ้านะคะ สำหรับเสื้อกันหนาว รองเท้าอะไรแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นผ้าห่มนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือซอยเล็กๆนะคะ สวัสดี อุ้ย เป็นนี่เหรอ <laughs> สุดตาย สุดในกะหื้อนี่นะ 15,000 โอ้ สุดละ 15,000 จาดนะคะ หน่อยหรือเบิ่นนั่นเนาะ ไปตัวเอง สุดตายน้อยๆ พอแล้ว พอแล้ว แบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศที่ในเชียงตุง ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะต้องขอไปซื้อเครื่องสำอางแป๊บหนึ่งนะคะ ร้านเครื่องสำอาง ปีอุคาไลอันแกมของอะไรเป็นสีขาวนี่มีวะ
เอาจะไหนอะ
อ๋อ จะย่อเอาออกมาเด้อ
เอาออกตั้งแต่สี เอาชิวยัง
นี่นะคะ มาที่ร้านเครื่องสำอางนะคะเนี่ย ตอนนี้อยู่ในร้านเครื่องสำอางนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ ในร้านนี้ ดูสิคะ เลยแบบนี้เลยนะคะ ดูสิคะ แบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย มีทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย มีทุกอย่างเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ก็มียาสระผมก็มีด้วยนะคะเนี่ย สิคะ น้ำยาอาบน้ำก็มีด้วยนะคะ เอ๊ะ ดูเจ้าของร้านก็สวยด้วยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ค่ะ หลังจากที่ออกมาจากร้านเครื่องสำอางนะคะ น้องก็ได้เครื่องสำอางมาแล้ว นี่นะคะ ทางนี้มันก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงก็มี เสื้อผ้าผู้ชายก็มีแบบนี้ไงคะ มีเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ อันนี้ของผู้หญิงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือร้านค้าที่อยู่ในเชียงตุงนะคะ ก็จะมีของทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าของกิน ของใช้ ของใช้ประจำวันอะไรแบบนี้ก็มีทุกอย่างเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อ๋อ นี่เสื้อผ้าของเด็กๆ ก็มีด้วย แล้วก็เสื้อกันหนาว เสื้อของผู้ชายอะไรแบบนี้นะคะ นี่มีรองเท้าแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูสิคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเสื้อผ้านี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดู มีถุงแบบนี้ด้วย มีถุงแบบนี้ มีเสื้อผ้าแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีแบบนี้ด้วยนะคะ น้องจะพาไปทางนี้เลยค่ะ มีแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะ บรรยากาศในตลาดเชียงตุงก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ จะมีแบบนี้เลยนะคะ ในตลาดของเชียงตุงนะคะ นี่ด้วยนะคะ มีร้านแบบเครื่องมือที่เย็บผ้านะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้น้องก็ต้องขอลาพี่ๆ ก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ